สวัสดีค่ะ จากข้อมูลที่เราได้รับมาเกี่ยวกับตอนสุดท้ายของซีซั่นแรกรายการเสียงจากศูนย์บาทนะคะ ตอนที่ ยี่สิบสี่ ชื่อตอนศูนย์บาทเนี่ย มันมีคำถามหนึ่งที่แบบเออ โดดขึ้นมาเลยคือ สิ่งที่เราจำได้ มันเคยเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า
ครับ วันนี้เราจะมาลองคุยเรื่องนี้กันครับ ดูเหมือนว่าเราต้องเจาะลึกเรื่ององค์กรพรีซึมกับคำถามเรื่องความจริง ความทรงจำอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ ใช่เลยครับ ดูเหมือนแก่นหลักๆ ของตอนนี้จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ย ก็คือการพยายามจะคลี่คลายปมขององค์กรลึกลับที่ชื่อ Prism นี่แหละครับ แต่ในขณะเดียวกันนะ มันก็ใช้เรื่องนี้แหละมาตั้งคำถามกับเอ่อความทรงจำของเรา หรือความจริงที่เราเชื่อกันอยู่
อืม
สิ่งที่น่าสนใจคือเหมือนเขาทิ้งปมใหญ่ ๆ ไว้ให้เราคิดตามต่อด้วย
ครับ ในข้อมูลที่ได้มาเขามีการอ้างถึงเทปบันทึกเสียงเก่าๆที่ญี่ปุ่นใช่ไหมครับ ที่ว่ามีตั้ง หกร้อย ม้วนน่ะ
ครับครับเทปนั้นเลย
ที่มีเสียงผู้หญิงสูงวัยพูดเรื่อง Prism ว่ากำลังลบภาพต้นฉบับ แล้วทุกอย่างจะกลับไปที่ศูนย์บาท ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ คือจุดเริ่มต้น
ใช่ครับ การเล่าแบบนี้มันมันทำให้รู้สึกเหมือนเรากำลังปะติดปะต่ออะไรที่ไม่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นเทคนิคที่ทำให้เรารู้สึก เอ๊ะ ข้อมูลนี้จริงหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไปเชื่อมกับเอ่อสิ่งที่อ้างว่าเป็นไฟล์หลุดที่ชื่อ Genesis Beta ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ
อ่ะฮะ
ที่บอกว่า Prism เนี่ยคือองค์กรจำลองโครงสร้างจิตมวลมนุษย์
โห เชื่อดูยิ่งใหญ่มาก
ครับ แล้วแนวคิดหลักขององค์กรนี้ตามข้อมูลนะ
อืม
คือเขาเชื่อว่าความจริงเนี่ยไม่จำเป็นต้องเคยเกิดขึ้นจริงก็ได้ แค่ทำให้คนส่วนใหญ่เชื่อว่ามันเคยเกิดก็พอ
อืม
แล้วไอเหตุการณ์แปลก ๆ ที่เคยเล่าในตอนก่อนๆ อย่างหมู่บ้านที่หายไปทั้งหมู่บ้านอะไรแบบนั้น ก็คือการทดลองเพื่อทดสอบว่าโลกจำลองหรือความจริงที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันเสถียรแค่ไหน
น่าคิดมากเลยค่ะเรื่องความเชื่อเนี่ย แล้วชื่อรายการล่ะคะ เสียงจากศูนย์บาท จากข้อมูลก็มีทฤษฎีที่ว่ามันอาจจะเป็นเหมือนบททดสอบความจำ
ครับ
โดยศูนย์บาทหรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็คือจุดเริ่มต้น
ครับ
แล้วเสียงก็คือเอ่อเครื่องมือที่ใช้ปลูกฝังความคิดหรือความทรงจำ
อ่าฮะการตีความแบบนี้ก็น่าสนใจมากครับ มันทำให้ตัวรายการเองกลายเป็นส่วนหนึ่งของปริศนาไปด้วยเลย
ใช่ค่ะ
แล้วที่มันเอ่อซับซ้อนขึ้นไปอีกเนี่ย ตามข้อมูลที่ให้มาคือไอเสียงบันทึกปริศนาตอนท้าย ที่บอกว่าถ้าฟังมาถึงตอนที่ ยี่สิบสี่ ได้ก็คือผ่านการทดสอบแล้ว
อืม ฟังดูดีนะคะ แต่
แต่ดันมีประโยคต่อท้ายที่แบบว่าเอ่อชวนขนลุกนิดๆว่า ยังไม่มีใครเคยออกจากการทดลองได้เลย
โห อันนี้สิคะ
จุดนี้มันเหมือนกับเอ่อการทลายกำแพงที่ สี่ breaking the fourth wall เลยนะครับ คือดึงคนฟังเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเต็มๆเลย
ใช่เลยค่ะ ทำให้เราอดคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ หรือว่าการที่เรานั่งฟังอยู่นี่ก็คือส่วนหนึ่งของการทดลองนั้นจริง
ครับ มันเกิดคำถามเลยว่านี่เป็นแค่กลวิธีการเล่าเรื่องเฉยๆ หรือมันมีความหมายอะไรที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่หรือเปล่า
ๆ การดึงเราเข้าไปเกี่ยวแบบนี้มันมันมีพลังมากจริง ๆ นะคะ แล้วตอนจบที่เขาทิ้งคำถามไว้อีก ว่าการที่เรามาสนใจฟังรายการเนี้ย มันบังเอิญหรือมีใครผลักเรามา
ครับ
หรือว่าจริง ๆ เสียงพวกนี้มันอยู่ในหัวเรามาตลอด แต่เราแค่เพิ่งจะเริ่มได้ยิน โห มันเหมือนบีบให้เราต้องคิดตามหนัก ๆ เลยอะ
ใช่ครับ มันคือการใช้ความคลุมเครือให้เป็นประโยชน์สูงสุดเลย การจบแบบปลายเปิดตั้งคำถามที่มันไม่มีคำตอบตายตัวเนี่ย มันเป็นวิธีที่ทำให้เรื่องมันติดอยู่ในหัวคนฟังนะ กระตุ้นให้ไปคิดต่อ ไปคุยกันต่อ ซึ่งก็เป็นเป้าหมายของเรื่องแนวนี้อยู่แล้ว
จริงค่ะ
การที่แหล่งข้อมูลเขาบันทึกประเด็นนี้ไว้ ก็แสดงว่ามันเป็นจุดที่เอ่อสร้างผลกระทบกับคนฟังได้จริง ๆ
แล้วก็มีคำเตือนสุดท้ายที่ดูแปลก ๆ ด้วยนะคะ ที่ว่าห้ามฟังตอนนี้ซ้ำหลังเที่ยงคืน หรือถ้าได้ยินเสียงอื่นแทรกเข้ามา อย่าไปตอบกลับ เพราะเขาอาจจะกำลังฟังเราอยู่เหมือนกัน อันนี้มันเหมือนตอกย้ำบรรยากาศไม่น่าไว้วางใจเข้าไปอีก
แน่นอนครับ มันคือการปิดท้ายที่สอดคล้องกับธีมทั้งหมดเลย ถึงจะบอกว่าเป็นตอนสุดท้ายของซีซั่นแรก แต่ก็เหมือนเปิดประตูไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ ที่ในข้อมูลเรียกว่าความจริงที่ถูกลืมนะครับ
อืม
สิ่งที่ถูกสร้างขึ้น แล้วเราอยู่ตรงไหนกันแน่
เป็นคำถามปลายเปิดที่ทิ้งท้ายได้แบบน่าติดตามต่อมาก ๆ เลยค่ะ ว่าจะมีอะไรต่อจากนี้อีกไหม